สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 22 นะครับ ธันวาคม ปี 66 วันนี้ก็วันศุกร์นะครับเนาะ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เป็นหวยซองลับนะครับ หวยซองลับมาแล้วนะครับเนาะ ที่หลายคนรอคอย มีคนไลน์มาถามนะครับเนาะ มาหรือยังแอด ก็มาแล้วนะครับ มาแล้ว ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ หวยซองลับ หวยซองลับเข้ามาแล้ว 2 งวดติดนะครับ เข้ามาแล้ว 14 ก็เข้านะครับเนาะ 97 ก็เข้า 85 ก็เข้านะครับเนาะ 3 งวดนะครับเนาะ 3 งวด พูดผิดนะครับเนาะ 3 งวดติดแล้ว งวดที่แล้วนะครับ ดูผลงวดที่แล้ว บนนะครับ วิ่ง 1 รอง 2 นะครับ วิ่ง 1 วิ่ง 2 จับคู่ 15 16 17 นะครับ 3 คู่ เน้นไปที่ 15 16 นะครับ บนก็ไม่เข้านะครับเนาะ บนไม่เข้า ชุด 3 ตัวก็ 516 617 นะครับ บนไม่เข้านะครับเนาะ แต่ล่างนะครับเนาะ ล่างวิ่ง 1 รอง 2 จับคู่ 26 29 58 ก็เข้าไปที่ 58 85 นะครับเนาะ ล่างนะครับ 3 งวดซ้อนแล้วครับเนาะ มา 3 งวดซ้อนแล้ว 85 58 ตัวกลับนะครับ ใครรออยู่ก็จัดได้เลยนะครับเนาะ ถ้าใครรอหวยซองลับของพี่ชายใจดีอยู่ก็จัดได้เลยนะครับ ใครชอบก็จัดไปเลย มีหลายคนรอนะครับเนาะ เลขน้อยคู่นะครับเนาะ เลขแค่ 3 คู่นะครับ บน 3 คู่ ล่าง 3 คู่นะครับ ซื้อง่ายมากนะครับ แยกบนล่างให้ชัดเจนเลยครับเนาะ บนเป็นบน ล่างเป็นล่างเลยนะครับ หรือใครอยากจะเอาล่างไปกันบนไว้ก็ได้นะครับเนาะ เอาบนมากันล่างก็ได้นะครับเนาะ เลขไม่กี่คู่นะครับเนาะ ก็วันนี้มาได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาให้อาหารปลานะครับเนาะ เหมือนเดิม ที่สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับ ชมธรรมชาติสวยๆ บ้านเราเหมือนเดิมนะครับเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ เน้นไปที่แนวทาง แนวทางของหวยซองลับแม่นมากครับเนาะ แม่นมากๆ 3 งวดซ้อนแล้วนะครับ งวดนี้เข้าจะเป็นงวดที่ 4 นะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ ก็วันนี้ใครสะดวกจด จดไว้นะครับ ใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ใครจดไม่ทันนะครับ ก็ผมขึ้นโพยให้นะครับเนาะ ก็กดหยุดคลิปแล้วก็จดได้เลยนะครับ ถ้าใครจดไม่ทันนะครับเนาะ สำหรับคนสะดวกจดนะครับ สะดวกแคปง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ สะดวกแคป แต่คนเราไม่เหมือนกันนะครับเนาะ ชอบไม่เหมือนกัน บางทีคุณลุงคุณป้าฟังอยู่ อยากลุ้นกับลูกกับหลาน แต่แคปไม่เป็นก็มีนะครับเนาะ ก็เอาให้ได้ทั้งสองทางนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม ปี 66 บนนะครับ บน แยกบนล่างชัดเจนนะครับ บนวิ่ง 9 วิ่ง 7 นะครับ วิ่ง 9 วิ่ง 7 จับคู่ให้ 3 คู่เหมือนเดิมนะครับ 92 93 18 นะครับ 92 93 18 3 คู่นี้นะครับเนาะ ให้เน้นไปที่ 92 กับ 93 เลยนะครับ 3 คู่เน้น 2 คู่นะครับเนาะ จริงๆเลข 3 คู่น้อยมากนะครับเนาะ สำหรับบ่าวสารคามนะครับเนาะ โดยส่วนตัวนะครับ น้อยมาก เน้นให้ 92 93 ขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับ ใครชอบก็จัดไปเลยนะครับเนาะ ส่วนชุด 3 ตัวนะครับ มีให้ 2 ชุดนะครับ คือ 692 673 นะครับ 692 673 2 ชุดนะครับ 2 ชุด ก็ชุด 2 ตัว ไอ้ชุดล่างนะครับ 2 ตัวล่างนะครับเนาะ 2 ตัวล่าง เหมือนเดิมนะครับ วิ่ง 9 รอง 7 เหมือนเดิม วิ่ง 9 รอง 7 นะครับเนาะ เหมือนบนคล้ายๆกันนะครับ บนกับล่างคล้ายๆกัน จับคู่นะครับ มี 3 คู่เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับข้างบนเลยนะครับเนาะ คือ 94 90 72 นะครับ 94 90 72 3 คู่นะครับ 3 คู่ 3 คู่นี้ยังอุตส่าห์เน้นให้นะครับเนาะ คือ 94 กับ 90 นะครับ 94 กับ 90 2 คู่ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดไปเลยนะครับเนาะ 94 90 72 3 คู่ แยกบนล่างชัดเจนเลย ใครชอบก็จัดไปเลยนะครับเนาะ จัดไปเลย ก็วันนี้ออกตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะ จัดไปเลยนะครับเนาะ ตรงกับวันเสาร์ เสาร์อีกแล้วนะครับเนาะ เสาร์อีกแล้ว สองเสาร์ซ้อนนะครับ ดูสิจะเป็นยังไง งวดที่แล้วออกมา 757 บนนะครับเนาะ 757 ล่าง 85 เอาง่ายๆก็ 5 ล่าง 5 บนนะครับเนาะ 75 85 เลย พูดง่ายๆ เที่ยวนี้จะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ จะ 9 ล่าง 9 บนไหม ก็ลุ้นไปด้วยกัน จะ 0 ล่าง 0 บนไหม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ จะ 3 ล่าง 3 บนไหม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ ใครชอบจัดไปเลยนะครับเนาะ ลอตเตอรี่ลงแผงจัดไปเลยสำหรับคนที่รออยู่นะครับเนาะ สำหรับคนที่ไม่รอก็ข้ามไปนะครับเนาะ แต่ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับเนาะ ก็ย้ำว่าเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ แนวทางดีๆ จากพี่ชายใจดีนะครับเนาะ ลอตเตอรี่ลงแผง หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะ เผื่อสิ้นปีถูกรางวัลใหญ่นะครับเนาะ อยากให้ FC ที่ติดตามทางช่องนะครับเนาะ ชอบตัวไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะ ไม่ใช่ว่าชอบที่บ่าวสารคามลงให้ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ นึกชอบเอง หรือว่าซื้อฝันได้เอง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ อยากให้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะ เผื่อฟลุกมาถูกรางวัลใหญ่มา รวยชั่วข้ามคืนเลยนะครับเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะ ไม่มีอะไรแน่นอนในโลกใบนี้ ผมชอบพูดประจำนะครับเนาะ ชอบตัวไหนคิดได้เอง หรือว่าดูจากอาจารย์โน่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าชอบนะครับ อยากให้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะ หยิบจับไว้ เผื่อรางวัลใหญ่ฟลุกเข้ามา โชคเข้าข้างมา รวยข้ามชั่วข้ามคืนเลยนะครับเนาะ บ่าวสารคามซื้อประจำนะครับ ลอตเตอรี่ซื้อประจำ ลุ้นรางวัลใหญ่ๆ กับเขานะครับเนาะ ไม่แน่ อาจจะโชคชะตามาถึงเราสักงวดก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับเนาะ เคยดูแต่ในข่าว อาจจะเป็นเราโป๊ะเชะเขาให้สิ้นปีใหม่ก็ได้ เป็นเสี่ยภายในชั่วข้ามคืนเลยนะครับเนาะ ก็ท้ายนี้ก็อากาศเริ่มหนาวเริ่มเย็นนะครับ แล้วนะครับเนาะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเนาะ หนาวแบบกะทันหันแบบนี้ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับเนาะ ดูแลตัวเองด้วย หนาวก็หนาวแบบปุ๊บปั๊บกะทันหันเลย ไม่มีปี่มีขลุ่ยนะครับเนาะ ใครภูมิต้านทานไม่ดีอาจจะไม่สบายได้ก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆ นะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ